สวัสดีค่ะ กลับมาตามคำสัญญานะคะ วันนี้เรามีรีวิวสร้อยข้อมือหนึ่งบาทนะคะ แบบต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็มีลายหลากหลายเลยนะคะ ทั้งลายผู้ชายลายผู้หญิงนะคะ มาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นลายเลดแบนนะคะ เหมาะกับผู้ชายนะคะ แต่ว่าถ้าผู้หญิงที่ชอบใส่แนวนี้ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานตอกลายมังกรนะคะ ตัวเส้นเป็นเลดแบนนะคะ น้ำหนักหนึ่งบาท ความยาวก็มีหลายขนาดค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลายแนวแนวนี้จะมาความยาวค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ สำหรับข้อมือผู้ชายหรือว่าข้อมือผู้หญิงที่มีลักษณะข้อมือค่อนข้างอวบอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอกลายว่าลัคกี้นะคะ แปลว่าโชคดีเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ตอนสวมใส่ใช้งานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอ่าคุณผู้ชายอาจจะรอมาหลายคลิปแล้วเนาะ อันนี้ก็มีเป็นลายผู้ชายมาให้ดู แต่ว่าลายผู้ชายส่วนใหญ่มาก็เอ่อไม่ได้หลากหลายหรือมีให้เลือกเยอะเท่ากับลายสร้อยข้อมือของคุณผู้หญิงนะคะ ของคุณผู้หญิงเนี่ยแบบจะค่อนข้างเยอะมากกว่า ดีไซน์มันจะได้หลากหลายกว่านะคะอ่าอันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือกึ่งกำไลค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คั่นด้วยเม็ดข้าวโพด แล้วก็มีตุ้มตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นกึ่งกำไลไม่เป็นกำไลซะซะทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ใช้งานก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ค่ะ เห็นเห็นลายกันชัดๆเลยเนาะ อันนี้กึ่งกำไลเช่นกันค่ะ จะเป็นลายพิกุลนะคะ คั่นตุ้มตรงกลาง ตุ้มก็จะเป็นตัดลายนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหัวใจ เป็นสร้อยข้อมือกึ่งกำไลนะคะ ตอนสวมใส่ใช้งานก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ สร้อยข้อมือกึ่งกำไลทั้งหมดเลยนะคะ ในเซตนี้ตรงนี้นะคะ อ่า เส้นถัดมาเนี่ยค่ะ ดูตรงตรงลายวงนะคะ ตัดลายค่อนข้างสวยเลยนะคะ จะเป็นแบบวิ้งวิ้งเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นมีนาขั้นตุ้มค่ะ นะคะ ให้ดูชัดๆสังเกตว่าคลิปสองคลิปหลังๆนี้จะเห็นจะจะเน้นให้ดูลายสร้อยค่อนข้างชัดเลยนะคะอ่าอาจจะดูพอพอเราเห็นซูมให้ดูชัดๆเนี่ยอาจจะดูว่าเอ๊ะมันจะใหญ่ไปไหมสำหรับข้อมือผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือใส่ออกมาเนี่ยดูจะขนาดกำกำลังดีนะคะ พอเหมาะเลย เพราะว่าอันนี้คือซูมให้ดูใกล้ๆก็จะดูเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลายเลดแบนอีกลายนึงนะคะ อ่าดีไซน์เก๋ไก๋ใส่เต็มข้อมือดีนะคะ ลายแนวแนวนี้ เนี่ยค่ะ ใครชอบใส่เส้นใหญ่ๆ อ่า ใส่แล้วเต็มข้อมือก็จะลายแนวประมาณเดทแบนๆพวกเนี้ยค่ะนะคะ อ่าลายต่อไปอันนี้ตรงเส้นก็เป็นแบนๆเช่นกันนะคะ แล้วก็มีหัวใจดวงโตๆตรงกลาง อันนี้ตัวเส้นลายเดียวกับเส้นหัวใจเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าตัดลายเป็นวงรีเรียงๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลายนี้ตัดลายค่อนข้างเงาเลยค่ะ เนี่ย หมุนให้ดูชัดๆนะคะ ตรงตัวเส้น อ่ามีเล็งเส้นไหนกันไว้บ้างหรือยังคะ สวยๆทุกลายเลยเนาะ สร้อยข้อมือหนึ่งบาทร้านเราเนี่ย มีลายค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครตั้งใจมาซื้อสร้อยข้อมือหนึ่งบาทยังไงต้องได้ติดไม้ติดมือกลับไปแน่ๆ เพราะว่าลายเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ ยังต้องเอามาซอยเป็นเป็นหลายๆคลิปเลย อย่างอย่างคลิปที่ลงไปเมื่อวานก็จะเป็นสร้อยข้อมือหนึ่งบาทเช่นกัน แต่ว่าจะเน้นเป็นลายตุ้งติ้งนะคะ อย่างวันนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือหนึ่งบาทอีก เพราะว่าเพราะว่าลายเยอะอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิด ท่านใดมี plan ว่าอยากจะซื้อสร้อยข้อมือหนึ่งบาทนะคะ เรียนเชิญที่ร้านได้เลยนะคะ เพราะว่าลายเยอะจริงๆ confirm นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ลายเก๋ๆเยอะแยะเลย แล้วก็ลายจะมีเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะคะ
เอเชียสร้อยข้อมือ เขาบอกเดี๋ยวเขาค่อยออม
อ่าเนี่ยลายเรียบๆเราก็มีค่ะ ไม่ไม่ไม่มีแต่เฉพาะลายแฟชั่นนะคะ ลายเรียบๆก็มี สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่อะไรเยอะแยะ แบบว่าลายแฟชั่นอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ลายเรียบๆใส่ก็จะมีห้อยหัวใจให้ดวงหนึ่ง ตรงตัวเส้นก็จะเป็นลายเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะ อันนี้ตรงตัวเส้นเป็นลายผ่าหวาย แล้วก็ตัดลายพิกุลนะคะ ลายพิกุลก็จะมีทั้งพิกุลขั้นตุ้มนะคะ แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นพิกุลล้วนๆทั้งแถบ ตรงตัวเส้นเป็นลายเดียวกันคือลายผ่าหวาย อ่าเอามารวมรวมให้ดูนะคะ อันนี้อันนี้ก็เป็นแนวเลดแบนนะคะของผู้หญิง สีเส้นนี้เนี่ยค่ะ อ่าตัดลายสวยงาม เป็นหัวใจสองดวงชนกันนะคะ ลายนี้ก็เก๋ดีค่ะ จะจะว่าเรียบก็เรียบนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไม่เรียบจนเกินไปนะคะ ดูดูดีไซน์เก๋ๆ ใส่ติดมือได้ทุกวันนะคะ
ขึ้นใช่ไหมอืมเชือก
อันนี้เป็นลายเม็ดข้าวโพดนะคะ สองเส้น ต่อกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยตุ้ม อ่า เซตต่อมาก็สวยอีกแล้ว สวยๆทุกลายเลยนะคะ อ่า ใครเบื่อเบื่อลายเดิม เอามาเปลี่ยนลายใหม่ก็ได้นะคะ ที่ร้านรับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ เอามาเปลี่ยนลายได้เลยนะคะ ถ้าใส่เบื่อแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลาย โอ ซี นะคะ ตรงตัวเส้นลายนี้เรียกว่าลายเกล็ดดาวนะคะ อ่า ลายต่อไปลายนี้ ลายนี้ก็ใครที่ไม่ชอบใส่เส้นใหญ่ๆก็สวยนะคะ อืม ลายต่อไปเลย ลายนี้นะคะ เป็น อ่า กระดูกมังกรขั้นตุ้มนะคะ ขั้นตุ้มตลอดเส้นเลยนะคะ แล้วก็ลายนี้ก็เป็นตัวเส้นเป็นกระดูกมังกรเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นมังกร เป็นหัวมังกรนะคะ ลายหัวมังกรนี่ก็ขายดีค่ะ มาทีไรก็อยู่แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็หมดนะคะ ลายมังกรฮิตตลอดกาลนะคะ อ่า มาดูเซตต่อไปกันเลย อันนี้จะเป็นงานสองสีนะคะ แล้วก็เป็นเป็นลายประคำสองสีสลับสีทองกับสีทองคำขาวนะคะ แต่ว่าเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเส้นเลยนะคะ เส้นนี้ลายผีเสื้อค่ะ จะมีจะจะน่ารักตรงมีประดับเพชรเม็ดเล็กๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเพชรสังเคราะห์นะคะ ไม่ใช่เพชรแท้นะคะ อันนี้จะเป็นเพชรสังเคราะห์ แต่ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขายแล้วราคาไม่ตกนะคะ ใครที่แบบว่าเออขี้เบื่อซื้อมาใส่แล้วคิดว่าในอนาคตเอออาจจะมีซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซื้อเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งานพวกเนี้ยค่ะ ขายแล้วราคาไม่ตกนะคะ ลายนี้ลายบิดนูนค่ะ ลายนี้ก็คนถามหากันเยอะนะคะ คือใส่ได้ตลอดใส่ติดมือได้แบบเหมือนเป็นเป็นของที่ใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ เป็นลายที่แบบเรียบๆ แต่ว่าเอ่อเราใส่ติดมือไม่เบื่อนะคะ ลายนี้ลายเข็มทองค่ะ เนี่ยค่ะ ลายเข็มทอง อ่าใส่ใส่ขึ้นข้อมือมาก็กำลังดีนะคะ ดูไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ อ่าลายนี้ก็สวยค่ะ ลายนี้เนี่ยค่ะ อ่าดูรวมๆกันสี่ลาย ลายนี้ชื่อว่าลายแก้วมังกรนะคะ ลายนี้เพิ่งเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้จะเป็น infinity ค่ะ เรียงกันห้าอันนะคะ ตรงตัวเส้นจะเป็นลายเกล็ดดาวสองเส้นหนีบกิ๊บติดอยู่กันติดกันอยู่นะคะ เซตต่อไปเลย ลายนี้โอ้โหเงาวิ้งวิ้งมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเป็นลูกประคำนะคะ แต่ว่าตรงตรงลูกประคำเนี่ยจะเป็นงานฉลุนะคะ สวยตรงสวยเก๋ตรงเป็นงานฉลุนะคะ ดูแปลกตาเนี่ยค่ะ เงาด้วย เส้นนี้น่ารักมากๆนะคะ จะเป็นลายพิกุล เป็นลายดอกพิกุลนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ขึ้นมาก็จะดูไทยๆนิดนึงนะคะ มันมันเข้ากับยุคนี้ที่จะแบบว่าชอบอะไรวินเทจวินเทจนิดนึงนะคะ ลายนี้ชื่อว่าลายเสือโคร่งนะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆแล้วนะคะ ลายนี้ลายมีนาค่ะ สองลายนี้จะมีความคล้ายๆกันนะคะ เสือโคร่งกับมีนานะคะ ดูดูเผินๆจะค่อนข้างคล้ายๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ใช้งานนะคะ อ่ามาเซตนี้บ้าง เซตนี้จะเป็นงานโปร่งนิดนึงนะคะ เส้นจะค่อนข้างโตเลยนะคะ จะดูว่าเออเส้นเส้นค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าแบบอื่นๆที่แนะนำมานะคะ อันนี้จะเป็นผ้าไหวตัดลายค่ะ อ่า อันนี้เป็นห่วงคู่นะคะ ขั้นป้อง เส้นนี้ค่อนข้างโป่งค่ะ อ่า ใครที่ชอบใส่เส้นโป่งๆก็เนี่ยค่ะ น่าจะชอบเลยเส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ค่ะวันนี้ก็ นำลายต่างๆมาให้ดูกัน น่าจะจุใจกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าลายเยอะมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่ติดตามคลิปมาจนถึงตอนท้ายคลิปเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะติดตามกันไปอีกในอนาคตข้างหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะแล้วก็ สามารถคอมเมนต์ติชมนะคะ คลิปต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นในโอกาสต่อๆไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
โต๊ะกังเซ็นจูรี่ บริการซื้อขาย แลกเปลี่ยนทองรูปพรรณ รับฝากทอง ออมทอง ออมไม่มีดอกเบี้ย จัดส่งสินค้าทั่วไทย ทั่วโลก ซื่อตรง ส่งไว มั่นใจ โต๊ะกังเซ็นจูรี่ โทร ศูนย์สอง สองสี่ห้า ศูนย์ศูนย์แปดสาม LINE แอท เอส ที เค gold Century